ตำรวจทางหลวงสีประจันเก่ง,างตามจับรถกระบะขนแรงงานต่างด้าวได้12คนไปชมภาพบรรยากาศไล่ล่ากัน<อ>เมื่อคืนนะครับเข้าเดี๋ยวเข้าทางตานดิทางตานตรงนี้รู้กระบนคนแล้วนะนี่เดี๋ยวขวาาไปเลย นูนน่นปไปนู้นแล้วไหนมันติดไฟนู่นฟุ้นไปนู้นแล้วนะจอดวิงวงนะ่งแล้วมันวิ่งแล้วเร็ววนะขังอะดิเนี่ยขังติดเร็วเฮ้ยไปไหน้าไปไหนอ ูไม่มีไม่ได้ตามหามัเดี๋ยวก็ดูเด totally ียเงเดินเดือดเป็นโควิดไปเนี่ยเปิตรวจหมด Ba đến tầm hết rồi cái này gặp phải cung vào cái tàu ghế ngon ngon เขาจะไปส่งที่ไหนฮะจะไปทํางานที่ไหนชนบุรีครับชนบุรีเลยผนจะทํางานชนบุรีมาจากไหนครับงมาจากไหนครับอะไรนะไม่รู้ครับไม่ร huh? ู้พม่าเมียนมาครับเมียนมาครับโอเมียนมาตากตากแม่สอด ม่สอดแม่สอดผ่านจากแม่สอดมาข้ามทางแม่สอดถ้าหลังนั่งหลังมาหกนอนมาหกข้างในห้าเสียข้าหัวคนทเท่าไหร่ใช้ใช้ตังมาทเท่าไหร่ใช้ตังมาทเท่าไหร่

สกัดจับแล้วมันก็วิ่งขับรถเข้ามาในเนี้ยแล้วก็ติดคนขับวิงววว่งหนีคว้ากุญแจวิ่งหนีเข้าไปในนานเดี๋ยวใช้รถยกยกไปแล้วก็ต่างด้าวก็จะนําไปที่สอพอสัมชุกครับลุกมาเลยมาลุกมาเลยมา,มาไปไปไม่ไรเดี๋ยวอไปด้วยเดี๋ยวไปเจอที่นู่นอ่าครับ ไปเป็นแถวเลยครับแถวอีกแล้วได้ได้ได้เอาได้ขึ้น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 ครับขึ้นทับหน้าก็หน้าก็ชนหลังก็ชนชนบุรีทั้งคู่ ကိ <Net> ုမရလာဘူးကိုမရလာစက်ပြေမလို့ညမေမနာတော့ကြောက်တယ်အဲ့ဒီလိုမရလာနာနာ037 52သဘောမှာပြည်2 2